เซียนฝึกหัด อี พี สองครับกำลังขุดหาขี้ไก่เดือนครับ แล้ว
เห็นบ่เห็นบ่อย่างนี้
โอ้ เฮ้ย ว้าว
เอามองนี้แล้วกัน
นี่นะครับก็คืออาหารจานเด็ดของเราในวันนี้ฮะอืมลาบหมู อ
อื
ม
มครับ
อืมมาเห็นนะ เห็ดบาลาบ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วมื้อนี้เขาอยู่กับเซียนฝึกหัด อี พี สองครับ
ครั
ปรบมือ
บ
เฮ้ย มื้อนี้เขาสิมาเฮ็ดหยังครับ
โอ้มันนี่ก็จะมา
อยู่กับตอนหยัง
ใส่เบ็ด ตอนใส่บ้า <laughs> ใส่เบ็ดนอนหน้าครับใส่เบ็ดนอนหน้าครับ
ใส่เบ็ดนอนนะนะครับเฮ้ยแต่มันกอบเซียนเตือยว่ะเพื่อน
ครับ
เอา
โอ้
กระสันเป็นไซนะนอนเบ็ด
โอเคโอเคโอเค
ครับนี่ครับเซียนเขาเตรียมตัวเรียบร้อยครับ พกอย่างมานี่บอนี่
คือเก่าแหละครับ
โอ้โห หมอนี่ขาดรถดีกับกับปีมาได้เลย
โอเคครับ
ครับ
ไปครับอุปกรณ์พร้อม
พร้อม
หาเหยื่อ
เอาเลยป่ะ
แมนครับ
มันคำแล้วเนาะเอาเลยเนาะโอเค
แมนครับมันก็บ่ต้องลีลาอย่างจังน้อยเพราะตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วเนาะไป
ไป อันนี้กำลังขุดหาขี้ไก่เดือนครับ
ครับ
มันต้องเป็นหม้องชื้นชื้นเด้
ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ ไป ต้องเฮ็ดแมว
เดี๋ยว เดี๋ยว เราจะมาหาไส้เดือนกันนะครับ ครับผม ก็ มันต้องยืมหม่องชื้นๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งานมา หา อุ้ยท่านผู้ชม ได้ยินบ่ครับ หมาหอน เรื่องเล่าอะนะ เขาว่าอยู่นี่มันเฮี้ยน ผู้ใดว่าวะ
ตัวดีดี
ไอ้คนต่อไหลละ ไหลสาระ แต่ว่ามันหอนหลายตัวด้วยครับ ผมว่านะ บ่มีหยังดอกกลต่อ
อยากจะพูดเพื่อ
เฮ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชม ผมพอแล้ว โอ้
ไม่มี อะไรวะกันเนี่ย
เอา ต่อเลย กูพอแล้ว ปั๊บน้อง
ลูกโจกอันบักใหญ่ไหมบ่เอาไม้กูใส่
บุกโต๊ะไปสิ
เอาเร็ว
ดูแล้ว
มาดูเซียนปรับเฮาสิก้นได้อ่าบักยังก็ ยังก็
ใส่เดือน
เออขี่ขี่ใกล้เดียนเนี่ย
ผีโป๊ก
เอาเซียนปรับ เราจะได้หรือไม่ครับ
กูก้นยังดอกขั้นในปอกกล้วยมันอยู่
ก้นหมองนี่แหม นี่ดินชื้นๆอยู่หมองนี่ แฝงตัวอยู่หมองนี่หลายตัวอยู่ เชื่อกู โปรดจงเชื่อฉัน
ต่อไปเอาไม่บ่บาง เลย อยู่มาชื่อน้าเนาะ
เอ้ยโว้ว ปั๊บเจอแล้ว
ยังไงต่อยังไงต่อยังไงได้
โอ้ รางวัล
เอารับดิ เฮ้ยมันเป็นธรรมเนียมเฮ้ยกิน
ราง รางวัล
กินดิ
รางวัล
กิน
กินกิน
กิน มาครับมาครับวางครับวาง
เอาเออ เดี๋ยวนะ
ชอบ
เก็บครับ
ชอบชอบ
โอ้ปั๊บได้อีกแล้วครับโอ้ว้าวเอา
มันขาด
โอ้ ตาย
เดี๋ยวพี่
ขอโทษด้วยครับ
ผมก็สงสารคือเอามันเป็น เห็ดนี่
อืมสงสารมันบ่
แต่มันมีเรื่องเล่าใหญ่ เรื่องการที่คนมาค้นเอาไก่เดือน
มาอย่างไรวะ
ตีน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 
โอ้ย
เขามาค้นกัน
<laughs> คนกำลังเข่าคัน
คนคนเอาย้ำมาแรงมันว่า
อืม
ย้ำมาคืนมาผู้เดียว อืมนี่แหละไกลๆหน้าผม
อืม
ก็ได้ใส่เดือนมาไม่ได้ไม่มีอย่างหรอก
อ้าว
คิวต่อไปคิวไผ่
อ้าว
เอ็ม
ถ่ายถ่ายถ่าย
ซีเอ็มเอาขี่บัก
เอ้มา
โชเดก็ได้
เอาผมป่ะ
อ่าแมน บางหันไปคนอยู่ใส่ก็
อันโอ้อันครับ
เออคนอยู่หม่องดินแห้งๆกับว่าได้จักตัว
แน่เนาะ โอ้เอาคอนเทนต์คือ
<laughs> เอาคอนเทนต์เนาะ
แน่
เออโอเค
ที่ประมาณแท้ลูกพี่
ได้ไป โอ้ ได้แล้ว
เห็นบ่เห็นบ่อย่างนี้ คนละคลิปครับ
รางวัลครับรางวัล รางวัลครับ อ่า คนละคลิปครับเอามาน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด อ่ะบ่แบ่งผู้ละขวดดิ อ่า แล้วก็ตอนนี้เขาก็สีแบ่งทีมกันครับอ่าตอนนี้เขาก็อาวุธครบมือแล้ว แบ่งทีมกันไปผู้ใดหาบ่ได้ เออกระสร้างมันจะเฝ้า
อืม
ไป
สร้างมันต่อ
เอาไปกันต่ออ่ะไปแยกทีมกันเพื่อน
หลุนก่อน ว่าที่ใดบ่ได้ครับ
โอเค
แล้วเจอกันใหม่
ไปเจอกันเพื่อน
นี่
เฮ้ย เขาก็มาเริ่มปฏิบัติการกันนะครับท่านผู้ชม ก็มันมีเด้
แม่น
ที่เป็น อ่า เนี่ย มันนี่เป็นบ่อไงครับท่านผู้ชมก็ น่าจะมีปลาล่ะจักโตล่ะเชื่อผม เดี๋ยวเขาหิมาร้องใส่กันนะครับ เอาคันหนึ่ง เอาคันหนึ่งออกมาก่อนนะ เป็นการเฮ็ดได้สี่ของผมเทียแรกคือกันนะครับ แต่บ่รู้มันสิหมานบ่หมานนะครับ โอ้ย เอาตัวนี้ดีกว่าวะมันตายแล้ว เขาปักครับ พยายามอย่าให้เบ็ดขาดเนาะ อย่าให้เบ็ดหักเนาะ อืม ไปหลังแรกเขาเสร็จแล้วครับเขาสิสลับกันกับบางอิ่มนะครับคือตากล้องของเขา
นี่ครับ นี่ครับ การใส่เอฟเดี๋ยวนะครับเพราะว่า ต้อง ทางอย่างเล็กน้อยก่อน ห่วยตั้งแต่เมื่อมื่นเนี่ย เออ ลื่น เอาเด้อพี่น้อง หมายแรกครับแหกหมาน
น้องมึงก็เจอเจอ
ของคุณยังนี่แต่ทางเข้าแบบเงียบมาก
อ่ะได้แล้วหลังที่สองไปกันต่อ
โอ้ เป็นยังมาเซียน
โอ้ย อู้ท่านผู้ชม บ่น่าลมเลยผืดยุบเลยมาเบิ่ง ป๊าบ ก็ง่ายเติบเนาะครับผมก็ ธรรมดาแหละครับมันก็เกินหาหก หกสิบ มันเกินหกเก้านะมันเจ็ดสิบเออบ่แม่นเก้าสิบผมว่าเก้าสิบเก้าสิบเก้า เล่นแม่งยังมึงเนี่ยไป
ปักเหยื่อนะครับที่ไม่ถูกวิธีครับ
เอา
เพราะกูปักไม่เป็นครับ เฮ้ย ไปการต่อ
จบไปอีกหนึ่งหลังนะคะ
ครับทุกคนก็ เขาเจออย่างบางอย่างนะครับผม ว่างหันยางม้ากองจับภาพบ่ทันมันเหียนเข้าไปในนี่ มันก็สิ เป็นโต มีขาครับ แต่ก็ มีขาครับ สองข้าง ครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็มีขาคือกันครับ ครับ
อะไรอ่ะ
โอ้มองนี้เป็นทำเลที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ ลองหลังที่สาม
มึงดูปะ ใช่เบ็ดอ่ะ มันมีเรื่องเล่าไว้
ยังไงฮะ
นี่แหละการใช้เบ็ด ของสามคนแบบเนี้ยมาใช้เวลาเนี่ย
อืม
เที่ยงคืนหาทุ่ม มาใส่เบ็ดแบบสิบหลัง นะแบบที่ว่ามีอย่างไร นะเปรี้ยวๆนี่
อืม
มันมีคน
อันไหนต่อ
กูได้ปลาเพราะมีอย่างดอก
อ้าว ห้าบาทสิบบาทกันเลย
ไปท่านผู้ชม เรียบร้อยหลังที่สามต่อไปให้เป็นคิวของตากล้องนะครับ นี่ครับ พูดแล้วเพิ่นแบกไฟมา <laughs> ไป เดี๋ยวเป็นตากล้องให้ อ่ะ
เอามองนี้แล้วกัน
อ่ะ บังเอ็มแล้วเอาหมองนีนะครับ
ได้แท้
ได้แท้แน่นอนบ่
แน่นอนแหละเนาะ
นี่ <laughs> เอ็ม ก่อนเจ้าสีใส่ขี่ไก่เดียน
เออ เออ
จะลองทองสับเพสับตาก่อนดิ
แม่นบ่
เออจะทองเป็นบ่
เออ
กระสันบอตามข่อย
เออ
หยิบขึ้นมา พนมมือ หยิบขึ้นมาอีกให้มันเข้ากล้อง หยิบขึ้นพนมมือ
เออ
บอตามข่อยเด้อ
ได้
สับเพสับตา
สัพเพสัตตา
สับทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ถ้าผุ่งกับเจียวเจียวเนาะครับ
ปลาตามไหม ทั้งพี่แมงเป็นใส่จัดเลยเขาใส่ปะนี่ โอ้นี่ มีปลามาตอมแล้ว
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
โอ้ดังๆนะจ๊ะโอเคไป
ไปไป
เนี่ยเนี่ย โอ้ยไปไปไป
คุณจะทำการแต่งให้มึงแล้วมึงกับมาใส่เด้อ ถึงขั้นที่คุณต้องมาถ่ายผมต้องถ่ายให้คุณนะครับ ครับมันนี่กลับมาเบิ้งเซียนปรับใส่เบ็ดเนาะครับ เบิ้งเด้อมันสิเป็นศาสตร์เป็นกาวปะ โอ้วิธีการใส่เหยื่อของเขานะครับสไตล์บ้านน้องแสนครับ ดูเลย
ปกติก็ถ่ากินซื้อๆนะครับ
อ๋อปกติไอ้นี่ก็ถ่ากินอย่างเดียวนะครับบ่เฮ็ดหยังจักอย่าง
แม่ครับ
ตีดีพร้อมครับทั้งเนี่ย บ่เฮ็ดหยังจักอย่างถ่ากินบ่พอตีพร้อมสไตล์เซียนปรับ
อ้ายก็บอกพูด
อืมก็เว้าหยอกกันเล่นซื่อดอกแต่มันเกิดความจริงอะเนาะ เอาใส่ อ่ะ ปักเข้าไปครับ อืม โอ้ย
บ่มีหยังดอก
คือคือคือ อืม โอเค หัว น้าที่เขาปักอยู่นั่น มันไม่น่ากูเว้ยไป
เบ็ดลงไปแนะนำอืม จัดไป วัยรุ่น
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะไป
ไปกันต่อ
บางเอ็มน่าจะหมานกว่าหมู่ว่ะใส่เป็นโตเลยขี่กระเดียน บ่มีตัด <laughs> บ่มีแบ่ง ไปกันต่อ
กินแซ่บๆถ้าเบิ้งปักคอใหญ่เลยเนี่ย
อย่าว่า
ถ้าเบิ้งเนี่ย
อันนี้ก็เสาใหญ่เหลือเกิน
เฮ้ยให้นี่คือว่ามีน้ำเนี่ยวะ เฮ้ยเน็ตไปให้ไดเฮาโอ้ คือไปนอนเล่นอยู่หัน
โอ้ ปาก โอ้ย นี่เดียว ป๊อด
เอ๊ะ
เขา นั่นอยู่แข้งคันแท้เพิ่น ข่อยก็ว่าข่อยง่ายเติบอยู่เด้
ทำเป็นคุยหลายซ้ำขี่ไอเดียนี่แม่
โอ้โห คือบอกสิ
เอาความจริงมาพูดรับให้ได้แน่
โอ้บอกความจริงอย่างเงารับบ่ได้ว่ะ
ครับ หมายต่อไปของเซียนปั๊บ ดู สงคือแล้วสงคือแล้วหลังจากหมายแรก นี่เขาเรียก กัน แต่งหน้าไม้นะครับภาษาบ้านผม บ้านอื่นบ่ฮู้ว่าอื่นว่าหยังครับแต่ทางนี้ก็ สารคามบ้านเฮาเนาะ ดู ไม้งามขนาด มึงปักมันแบบนั้นน่ะ มึงคิดว่ามันสิเจ็บปะวะ ฮะ แต่คิดสภาพต้องเป็นมึงอ่ะมึงเป็นไส้เดือนอ่ะ ไปปักมันไงมึงเจ็บปะ เฮ้ยบ่มีหยังดอกใส่ใส่ต่อใส่ต่อ อากาศเงียบๆแบบนี้ ครับ นี่นะครับ สวยๆเลยครับไม้นี่ งามๆ พอดีมับ ไปกันต่อ
ข่อยว่า ข่อยไปเห็นในเน็ตมามันมีคาถาได้ปลาเด้
ถ้าไทย
<laughs> บ่
สู้กันฟังเนี้ย
บ่ต้องเว้าตามก็ได้เจ้าแกเฮ็ดตามข่อยบอก ใส่ขี้เดียนแล้วแม่นบ่เออให้ได้ใส่อย่าฟ้าวใส่ มือแขนเสื้อขึ้น อ่าแขนเสื้อ ปิดไฟก่อนเนี่ยมันเหลี่ยมกล้องนี่เออ เออ เออแขนเสื้อขึ้น ข้างใดก็ได้ ขึ้นนี่ขึ้นฮอต
อันนั้น
อย่าว่า ดึงขึ้นได้อีกวะเอาไปยังเอาซ้ำนี่ก็ได้ แล้วก็ เอาปากเจ้าใส่เนี่ย เอาปากเจ้าใส่ แล้วก็เป่าให้มันดัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปลาตัวใดก็ตามที่ไม่เห็นเบ็ดเหล่านี้ แดกซะถ้าไม่อยากเจ็บตัว เอาไป เจอกระถาแล้วมึง เรียบร้อยไปกันต่อ
เอ่อ
ไปกันต่อ
ช่อนเด้อลูกช่อนเด้อ น้ำมูตสาอีกที่ ของปลานี่ไม้นี่คอยได้ ปลาช่อนนะครับ แป้งมองให้ดีๆเลยมือ พอดีเป๊ะ ไปกันต่อ
เจ้าหูบ่เบ็ดนะมันบ่ได้ใส่ได้แค่ปลาเด้
ใช่อย่างไรแน่
ใส่หน้าเจ้าอะ ครับเขากลับมาแล้วนะครับเขาก็กลับมาหม่องเถียงนาแล้วก็ ปักได้หกหลังครับติดตลกเกินไป <laughs> เหลือสี่เอาไปสิบอ่ะบัดนี้ก็รอกินข้าวเด้ครับรอกลุ่มรออีกทีมหนึ่งมาหอดนะครับผม ไปเจอกัน นี่นะครับผมโชว์เดย์ก็กลับมาแล้วนะครับไหนมาให้สัมภาษณ์นะ
ครับ
อ่าเป็นจังไดครับ ครับ
ก็ดี
ก็ดีเออก็ดีหลายป่ะครับ
ดีหลายครับมันเบื้องทรงสิได้ขอใหญ่ยักตัวไว้ดอกมันนี่
โอ้ต้องได้รางวัลแล้วแบบเนี้ย <laughs> แบบเนี้ยต้องเอาต้องเอารางวัลแล้วได้คอใหญ่เนี่ย
เดี๋ยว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  มาเปียงมาเปียง กันเนาะนั่น
<laughs> ครับต่อไปเขาก็สิหาแนวสู้กันกินนะครับ
แมนครับ
เขาห่อมาแต่เฮียนเดไปกินข้าวกันเลยนี่นะครับก็คืออาหาร จานเด็ดของเราในวันนี้ฮะลาบงัวกับอย่างวะ
ปลาทอดครับ
ปลาทอดครับเอานั่งนั่ง
ไป
เพื่อนเพื่อนนั่งเอา
หลังจาก
เออ
เวลาต่อไปนี้ก็คือเป็นพากินข้าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวครับพี่น้อง
มาเด้อกินข้าว
<laughs> เดี๋ยว นี่แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆป้าหิวข้าวอะครับเอา
ไป
ยืนทำฮิอะไรสัก <laughs> บ่มีไผกล้าเปิดก้อนเดี๋ยวผมเปิดก้อนให้นะครับ เอานี่
บ่แม่นนี่ครับ มันต้องเป็นหนังดาบมวย
เฮ้ย
ตามจริงต้องเป็นลามวยครับ
ให้กูเปิดลาบงัวก่อนบ่
แม่นครับ
อ๋อ อืมลาบงัว อืม
อื มคำนี้
พายไว้จนมันอื่นน่ะ
อืม
เป็นไหน
อืม อืม หอมมาก
คำโตๆครับ
อืมบ่เห็นหนา เอา คำโตๆนะครับอืม
ครับ
กว่ามันอยู่เฮียนงาน
อืม มา
ผู้ใดเห็ดบาลาบ อืม
อืม
อืมโอ้ โอ้ ปั๊บครับ เฮ้ยเห็ดคืนเหรอเอาอีก กำลังไดเอทครับ อืมอร่อย อืม
อืม
ผมผมมีเรื่องที่บอกให้ฟังครับเมื่อนั้นมันเป็นเรื่อง ที่ขนหัวลุกจักหน่อยครับ ครับ ผมไปกินกาแฟครับกับเมีย อยู่ นั่นนะอยู่ร้าน นี่ผมไปเข้าห้องน้ำ กลับออกมาเมีย เมียผมหาย
ก็ไปใส่อ่ะ
นี่ ผมย่างไป หน้าร้าน ผมเบิดขึ้นไปเบื้องทางนึง โอ้ กาแฟเอาแม่ซ่อน
ดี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 เอาไปคม <laughs> คม
คนละกึ๊บ
เยี่ยมใช่ อืม ตรงรุ่น อืม
ครับขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับกะหิวครับตอนนี้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จกะเขาก็ไปหาเอียงเด่นจะข้าวก่อนยังไปยามรอบแรกนะครับผมก็สำหรับตอนนี้ก็ขอกินข้าวก่อน <laughs> บ๊ายบาย เฮ้ยมองล่างมือ
ละย่างไป
ใส่ละไก่อะ
ใกล้อย่างไม่หาอย่างในองค์
ขัน
อ่าขัน ขันแบบแบบขันเลยอ่ะเออ
โอ้ย
แบบขาดไม่ถึงอ่ะ โอ้ขาดไม่ถึงมาสิเด่นเอ้า เปลือง
อ่าละครับตอนนี้ก็ถึงเวลายามรอบที่หนึ่ง
รอบที่หนึ่ง
หรือรอบสุดท้ายนั่นเองเขายามรอบเดียวจบไป
เริ่ม
<laughs> ไปครับ บัดนี้เขาหยิบบ่แบ่งทีมออกไปยามคนละหลังนะครับเขาหยิบไปพร้อมกัน
ดูเลยครับว่า
รุ่นเทียละหลัง ว่าหลังของไพสีเป็นผู้ชนะในมือนี้นะครับ ซึ่งเขาก็กินเขาอิ่มแล้วล่ะ กะบ่อิ่มปานใดกะอิ่มอยู่
เอา
แต่กะ
สรุป
แต่กะบ่อิ่ม
เอา
เออแต่กะอิ่ม เออ ไป ไปไปไปครับหลังแรกของผมเอง เอามาลุ้นกันครับ สามสองหนึ่ง เอว
มีจัดเลย
บ่ได้เสียไปมันก็เนาะ
โอ้
ไป
เอ้ยมึง
เป็นยัง
เขาบอกว่า คนที่ใช้เบ็ดลังแรกว่าบ่ถืออ่ะ มันจะมีเงินเป็นไปไป
ยังวะ
เออ
เป็นยังวะ
เขาไม่ได้ป่า
อ้าวบ่ได้ปลา เอาบ่ได้ปลา บ่ได้ปลา
อืม
อ่า ไปหลังต่อไปครับ เหลือแต่เบ็ด เอาหลายตัว มันกินเบ็ดอีกแล้ว อ๋อของผู้ใดนะ อันแนวดักปลาของผู้ใด
ทั้งตัว
ของพออังจี
เออพอคุณละพี่ยังไง
โอ้ของพอมึง
เออ
อันนี้มีทรงครับ ท่านผู้ชม ทรงไหนเนี่ย <laughs> ก็เข้าใจนะครับเซียนไหมเซียนมือไหมเข้าใจผมเนี่ย
เมียนครับก็อยากเป็นเซียนคือเขากันเนาะ
อยากเป็นเซียนแต่ว่าไม่ได้จากตัวแม่
ก็เลย อยาก
จุดแรกนะครับของทีมที่สองเขาอีได้หยังบ่
โอ้โห
เอาดึงขึ้นมาดึบ
อื
หยิบจับ
ม บอสมันอาจจะเป็นหลังแรกก็ได้ครับ
อ๋อหลังแรกเนาะ
หลังต่อไปอาจจะโดน
อ่าหลังต่อไปอาจจะโดนไปน้ำเฮ้
นี่ โหมันแสดงว่ามันกัดด้วยนี่
เอ้
ก็ไปอยู่ป่ะ
ย
เยี่ยมหมด
บ่ได้ซ้ำ
มันมีเรื่องเล่าอีกละ โอ้จะบริละ
ว่ายังไงวะ อุ้ย มึงเล่นก่อนดิ เฮ้ยเอาดีๆ
มีทรง
เบ็ดงอๆแบบนี้ ดึงขึ้นมา พอเป็นหยังเพื่อน เขาเข้าใจนะ
มันทำไมอ่ะ
บ่เป็นหยัง
บ่ได้มือนี่
มือหนาก็ได้คือเขาว้า ได้ได้ขี่ได้เดียน
อี พี หน้าครับเจอผมแน่ๆผมจะไปฝึกมาไหม
หลังเราละแปด
มีพีแก่โตแน่
เจ็ดแปดหลังได้ได้ปลาจากตัวได้เพื่อน
ขอสัญญา ป่ะ
ว้า
ว่า
ว้า ว้า ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ สิ่งที่เขาได้ก็คือเบ็ดเป่า
เบ็ดเป่า
ก็ ถือว่ามาเปิดประสบการณ์ครั้งแรกครับ
ครับ
ก็เป็น เซียนฝึกหัดอยู่ก็อย่าเพึ่งว่ากันนะครับผมเดี๋ยว
ต้องมีรอบแก้ตัวอีกแน่ครับ
แบนครับเดี๋ยวสิพาไปแก้ตัวครับ
ครับ
เดี๋ยวไปฝึกวิชามาไหม
แน่นครับหมายต่อไปบ่พลาด
เออได้ป่าคอใหญ่แท้
บอกเลย
เป็นบ่บัง
แน่นครับปลาคอใหญ่
ป่าเดี๋ยวมึงมึงเอาตลอดมาเลยเลย
ปลาคอใหญ่ อย่าไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลย
กู กู กูกลับบ้านมาเลย เอาบังท่านได้กินน้ำมู
เอาเอา
อ้าว รับโจบบังเอ็มรับแทนกูบอกมาที
อืม
อ่าอ้าว
ครับจบ
รับจบ อ้าว
ครับ
ผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ
บายบาย
ขอบคุณครับ
คร
โอั
บโอ
้ ยพอพอไอ้เหี้ยไม่ละหมาดเลย ปวดมาหมานเลยมื้อนี้
ก็ไปยังดอกเพื่อนมานี่เขาบ่ได้มาอย่างดอกมองบรรยากาศซื่อ
นั่นบ่
ไป